ป๊าดพี่น้อง มาพ้อของดีค่ะ เห็ดโคนหลวงค่ะ โอ้ย ฮากเน่าล่ะ พอได้ป่นได้แจ่วอยู่เด้ คือถอนง่ายเถอะ ฮากเพิ่นเน่าหมดล่ะ พุ้นน่ะ ประมาณ 10 ดอกได้อยู่ค่ะ ว้าว ป๊าด ดอกบักใหญ่ เกิดอยู่ในป่ายางนะคะนี่ กรีดยางมาพ้อพอดี อุ้ย เฒ่าแล้ว เกือบบ่มาเห็น เกือบบ่ได้กินพี่น้อง เอ้า เห็นจะล่ม ดึงได้บ่เนี่ย ดึงบ่ได้ค่ะ นี่สองดอกแบบนี้เลย ป๊าด พุ้นน่ะ ว้าว เห็ดโคนหลวงค่ะ มันคือออกง่ายแท้บัดนี้ พุ้นน่ะ สองดอกนี่ก็ได้บักหลายค่ะ หนึ่งจุ่มค่ะ ตำน้ำพริกมื้อแลงนี่ค่ะพี่น้อง แซ่บๆ เลยค่ะ